ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
วันศุกร์อีกแล้วครับคุณผู้ชมและก็ไวมากๆเลยทีเดียวครับผมแต่ก็ยังคงกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัศนนท์นอสุวรรณนะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วย แต่ตอนนี้ฮะเรามีข่าวสารรออยู่แล้วครับผมกับวงการบันเทิงมีอะไรคืบหน้าบ้างติดตามในช่วงของบันเทิงออนสเตจกันเลยครับไปฮะ
กระแสตอบรับไม่แผ่วเสียงชื่นชมเยอะมากครับสำหรับซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนภาคแยกของคู่จิ้นหวานแหววอย่างเม้กณฐ และก็ณฐ ณฐสิชณ์ครับที่เปิดตัวให้แฟนๆนั้นได้ชมกันไปก่อนหน้านี้แล้วเพียงครึ่งแรกเท่านั้นครับขณะที่ อี พี หนึ่งนั้นนะฮะฉบับเต็มจะออกอากาศกันผ่านทางช่องวันทุกวันเสาร์เริ่ม สอง กันยายนนี้ครับและก็อย่างที่แฟนๆนั้นทราบกันดีครับว่าสำหรับดื้อเฮียก็หาว่าซนนั้นครับเป็นภาคแยกต่อจากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อที่สร้างคู่จิ้นสุดฮอตจากบ้านมันดีเวิร์กมาแล้วครับส่วนในดื้อเฮียนั้นนะครับจะมีความเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษบ้างทีมข่าวของเรานั้นหยิบมาบอกกันแล้วครับ
อยากให้ทุกคนมาดื้อกับเฮียเยอะๆครับผมเฮียอยากดุกับหลาบทุกคนครับ
อ่า
นี
อืม่ให้ดุคนที่ดื้อได้ครับผม เพราะว่าช่วงนี้คือเทศกาลของ
อ่า
Naughty Babe กำลังจะมาแล้วครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เทศกาลนี้นิยมแต่คนดื้อครับ
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากให้เฮียดุก็ต้องมาดื้อด้วยกันนะครับผมกับดื้อเฮียครับ
แต่คนข้างๆผมอะดื้อที่สุดครับแต่ถ้าพูดเสียงดังแล้วยังไม่ยอมหยุดดื้อก็ต้องลงไม้ลงมือกันบ้างครับ ใช้มือชี้อย่างนี้ไม่กล้าโดนตัวหรอกครับใช่
อืม
part ของดื้อเฮียเนี่ยเราก็จะไปสุดในทุกๆเรื่องทุกๆเรื่องครับทั้งดราม่าทั้งเหมือนกับอารมณ์ต่างๆเราสามารถ express ออกมาได้ มากขึ้นครับแล้วก็ได้เห็นตัวตนของเฮียอี้มากขึ้นครับก็เวิร์กช็อปกันหนักมากครับอยากให้ทุกคนได้รอดูครับ
แน่นอนครับว่าน้องคนเดียวในเวอร์ชันนี้ก็โตขึ้นมาเยอะเลยครับผม
ครับ
จะไม่ได้เหมือนแบบน้องคนเดียวในนิ่งเฮียที่จะแบบ อ่อนจะยอมเฮียตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็ตอนนี้เขาก็โตแล้วทั้งแบบบุคลิกภาพด้วยแล้วก็ความคิดด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าดื้อขึ้นมากๆครับผมก็
สุด
อยากให้ทุกคนแบบจับตาความดื้อของน้องคนเดียวไว้ให้ดีเลยครับ
ๆครับ
แต่ว่าที่เขาดื้อก็มีเหตุผลนะฮะก็อยากให้ตามไปดูกันครับ
บางซีนนะครับบางฉากนะครับผมที่ ที่แม็กตัวแม็กกับน้องนัทนะครับยังไม่เคยแสดงมาก่อนแล้วก็ได้จะได้เห็นในดื้อเฮียก็หาว่าซนนี้นะครับผมก็เป็นการทุ่มของพวกเราแบบสุดๆจริงๆครับเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดู
อืม ใช่ครับผม
ใช่